ทีนี้เราก็ได้ solid model อันหนึ่งแล้ว แต่อันนี้มันเป็นแค่ waste เนาะ เรายังเหลือถ่านหินชั้นถ่านหินกับ waste ด้านล่างถ่านหิน อ่ะเพื่อความสวยหมุนทิศทางให้ดูดีๆหน่อย อ่ะโอเคทำเสร็จแล้ว เราต้องทำไงต่อ save ค่ะทีนี้ เราต้อง save อ่ะก่อนเราจะ save เราไปดูตรงนี้ก่อน solid แต่ solid แล้ว solid tool ที่เคยบอกไปก่อนนี้คืออธิบายเกี่ยวกับเครื่องมือคร่าวๆให้ฟังว่าตรงนี้มันทำอะไรได้บ้างใช่ไหม นอกจากนี้ไอ้ตรงนี้แหละที่มันจะเอาไว้ใช้ report ของ solid ออกมาว่ามี volume เท่าไหร่ จะสังเกตว่ามันจะมีเครื่องมือตรงที่ว่า report volume of solid เราคลิกไปเลย ใช้ระยะเวลาแป๊บหนึ่งอ่ะ มันก็จะขึ้นมาว่า object report รายงานนี้คุณจะใส่ ใช่ มันขึ้นมาให้เราใส่ชื่อ ตั้งชื่อเป็นอะไร ไอ้มันเป็น waste ข้างบนใช่ไหม อันนี้มันที่มันขึ้นมา มันคือเป็นงานก่อนหน้านี้ที่ทำไว้อะค่ะ มันก็จะโชว์ชื่อล่าสุด เราจะตั้งตามนั้นไหมอ่ะ อันนี้เป็น waste บนก็ตั้งเป็น waste up อ่ะ เอาง่ายๆ มันจะให้เป็นไฟล์ออกมาเป็น .csv นี้ก็โอเคกด apply อ่ะ ก็เข้าวันนี้แหละ เดี๋ยวรอเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้ค่ะ มันจะเซตค่าของ Excel ให้เลยว่ามันจะแจ้งเตือนขึ้นมาว่า โอเค solid modeling อันเนี้ยของเราที่มันเรา report ออกมาเนี่ย object 2 isolation 2 ก็คือสีของมันอะออกมาปุ๊บ โอเค ค่า x ค่า y ค่า z max bin เท่าไหร่ แล้ว surface area ของอันเนี้ยพื้นที่ผิวของมันเป็นเท่าไหร่ค่ะ อ่ะ volume เราก็ได้แล้วว่าเราทราบแล้ว volume ของไอเวข้างบนอะมีค่าประมาณนี้ 800,000 กว่า ค่าที่เราออกมาถ้าเราทำเสร็จแล้วเราไปลองถามเพื่อนค่ามันก็จะไม่ต่างทีนี้ค่ะ มันจะใกล้เคียงกันอยู่ขึ้นอยู่กับจุดทศนิยมตัวหลังๆ มากกว่า บางคนอาจจะ611 ไปลายๆบางคนก็ได้12 ต้นๆ มันจะไม่ต่างกันก็ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะโอเคเรา save ไปแล้วใช่ไหมมันเข้าไปในโฟลเดอร์อันนั้นแล้วก็ปิดไปเลย มาที่ตัวนี้ต่อ เราทำอันนี้เสร็จ แต่เรายังไม่ได้ save ตัว solid model อันนี้เราก็ไปที่ไฟล์ กด ไปที่ save เลือก string หรือ DTM ของที่เราทำมามันเป็นรูปเนี้ย เราต้องการจะ save มันเป็นไฟล์ string หรือ DTM ก็กดคลิกเข้าไป มันก็จะมีบล็อกหน้าต่างขึ้นมาให้ โอเค มีบล็อกหน้าต่างขึ้นมาให้ ว่าเราจะ save มันชื่ออะไร File name ตั้ง file name ว่าอะไร เอาเป็น waste up ก็ waste up เหมือนกัน waste ข้อดีของไอ้ Surpac เนี่ย เวลาเราเซฟไฟล์ DEM ไปปุ๊บ มันจะเซฟไฟล์ string .str ให้เราด้วย อ่ะ เราลองเซฟดู ชื่อ waste waste พิมพ์ผิด waste up นะคะ ก็ดูว่ามันจะเซฟยังไง โอเค กด apply มันจะขึ้นให้เลย เห็นไหม ขึ้นเป็น waste up DTM waste up str เราอยากรู้แล้วก็เราดึงมาเปิดก็ได้ค่ะ ลากมาเลย กด แล้วก็ลากแล้วปล่อย ก็คืออันเมื่อกี้แหละที่เราทำไว้ใช่ไหมมันก็จะทับเมื่อกี้ ที่เราดึงเปิดมาปุ๊บ มันก็จะโชว์ใน layer นี้ว่าเราลากไฟล์ไหนมาเปิด ถ้าปิดไป เมื่อกี้เราทำอันนี้อยู่แล้วไง มันก็เลยมันทับกัน แต่ถ้าเราเคลียร์หน้าจอเราเปิดขึ้นมา มันก็จะขึ้นเป็นสีแบบเมื่อกี้เลยให้ เราทำข้างบนไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทำชั้นฐานหิน แล้วก็ชั้น waste ที่มันอยู่ด้านล่างฐานหินดีกว่า เดี๋ยวจะให้ลองทำเองค่ะ อ่ะล้อเล่นค่ะ ทำไปพร้อมกันนะคะ <laughs> เราทำนี่เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็เคลียร์หน้าจอดีกว่า จะได้เคลียร์แล้วเปิดใหม่ เตือนด้วย เตือนความทรงจำก่อนหน้านี้ว่าเราทำอะไรไปบ้าง โอเค เราจะทำชั้นโคใช่ไหมคะ แล้วก็โอเค ปุ่มตรงนี้เขาเรียกว่า reset graphic ตรงเนี้ยถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บ หน้าจอก็จะหายไปหมด layer ก็จะหายไปเหมือนกัน มันมีการเริ่มต้นทำงานใหม่หมด หายไปเลย ตกใจ <laughs> โอเค แล้วก็มาตั้งค่า drill hole เหมือนเดิม ไม่ใช่ เราต้อง drill hole display display drill hole เมื่อกี้ไอ้ตรง drill hole display style มันเป็นการตั้งพวกสีรูปแบบลักษณะของ drill hole ที่เราจะแสดงออกมานะคะ อันนี้เราก็กด display drill hole ตั้งคำสั่งเดิมเลยค่ะ เพื่อที่จะให้มันโชว์หลุมเจาะแบบเดิม อันนี้ก็มาแบบเดิมนะ ก็จะเลือก collar โอเค hole ID อันนี้ไปเร็วหน่อยนะคะ ถ้าช้าก็กดคลิปดูแล้วก็ stop ตามเอาก็คือเหมือนคำสั่งก่อนหน้านี้ที่เราทำไปเลย เราต้องการให้โชว์อะไรบ้าง กราฟไม่ต้องเนาะไม่ต้องการ depth marker ก็ให้แสดง reference depth indicator ไม่ต้อง โอเค เสร็จก็กด apply เลย แล้วก็กด apply นี่ทีหนึ่งมันก็จะขึ้นแหละ ก็จะได้หลุมเจาะแล้วนะคะ ก็คืออันเดิมเลยเมื่อกี้ แล้วเราก็จะมาสร้างชั้นฐานหินต่อ เหมือนเป็นการทำซ้ำให้เราจำเครื่องมืออย่างน้อยสักเครื่องมือหนึ่งที่เราก็โอเค เราผ่านอันนี้มานะเราจำมันได้แล้วโอเค เลือก ปล่อย edit คลิก ตรงนี้ให้เป็น snap point ก่อน เพื่อที่จะแต่ละจุดมันจะได้แนบกับอันนั้นที่เราเลือก เลือก create point ค่ะ ต่อไปเราจะทำชั้นฐานหินใช่ไหมคะ ก็เลือกเนี่ยอยู่ฝั่งไหนทำฝั่งนี้ก่อนเนาะ จะทำฝั่งไหนก่อนก็ได้ค่ะ ได้ออกมาเป็น solid model เหมือนกัน เลือกโค แล้วเชื่อมของมันฝั่งนี้โคฝั่งนี้ ชั้นใครชั้นมันนะคะ โคก็โคนะ อย่าไปกดผิดนะ นี่ก็อันนี้สังเกตดีๆนะ มี limestone อยู่ด้วยก็เลือกแค่ตรงนี้ เพราะว่ามันจะมีเวทด้านใต้ด้วย กดโอเค แล้วมาตรงนี้ต่อ เหลือเส้นตรงกลางนี้เราจะเลือก close segment โอเค ปิดละ ได้เป็นหนึ่งอัน กด ESC ออก เรามาทำอีกฝั่งหนึ่งกัน โอเค plane ไม่สวยขยับใหม่ ให้มันดูเรื่องอ่ะ ยังไม่สวยอีก ขยับจนกว่าจะพอใจ นั่นแหละ โคฝั่งนี้ก็อยู่สูงหน่อย เลือกเหมือนเดิม create new point ก็กด 1 ติ๊ก ไปกดโคฝั่งนี้ต่อ ค่อยๆซูมเข้าซูมออกดูดีๆนะคะ เผื่อบางทีเราไปคลิกอยู่ตรงจุดผิดอ่ะ ไปโดน limestone นี้แล้วก็ต้องทำใหม่ กดตรงนี้อ่ะ ใกล้ละใกล้ครบรอบแล้วกดตรงนี้กดอันนี้ แล้วก็เหลืออีกเส้นอันนี้ที่จะปิดก็ไปกด เราเว้นตรงกลางไว้เหมือนเดิม เราเว้นตรงเส้นสุดท้ายเหมือนเดิมเพื่อจะกด close segment โอเค ปิดแล้ว ได้2 segment กด ESC เพื่อที่จะยกเลิกคำสั่ง โอเค ลากมาให้สวยๆหน่อย นี่แล้วก็จะใช้คำสั่ง solid triangulate between segment เพื่อที่จะเชื่อม segment 2 อันเข้าด้วยกันให้มันเป็น solid work สวยๆ เมื่อกี้เราใช้สีน้ำเงินใช่ไหมคะ เป็นเบอร์2 R เอาหมายเลขอะไรดี แล้วแต่ความชอบเลยนะ เอาเรียงไปเลยหมายเลข3จะได้รู้ว่าหมายเลข3สีอะไร เลือกบอกว่า select a point on the first segment โอเค เลือกกดคลิก1มันก็เปลี่ยนต่อไปว่าอ่ะคลิก next segment ด้วย อ่ะ สีฟ้าอ่อน โอ้โห สวย กด ESC คำสั่งออกปุ๊บ ได้แล้วแบบนี้ ชั้นฐานหินนะคะ ต่อมาเราก็จะปิดตูดปิดท้ายมันแล้วมันยังเปิดอยู่ ก่อนจะปิดตูดปิดท้ายเพิ่มเติมนะคะคำสั่งที่เราเอาไว้เช็คว่า segment ไอ solid model อันเนี้ยมัน close มันปิดทุกด้านหรือยังมีตรงไหนที่มันหายไปไหม จะมีคำสั่งตรงที่เราใช้ solid เนี่ยค่ะ สังเกตว่าจะดูตัวที่คำว่า validation ไอตัวเนี้ยจะเป็นการเช็ค solid ของเราว่าทำถูกไหมเอาลองกดติ๊กดู report file ไม่เกี่ยว ไม่ต้อง report file อะไร บ้านน่ะ ปิดไปก่อน ขอ apply ดูก่อน กด apply เมื่อกี้กด apply เลยค่ะเลยไม่ต้องใส่อะไรเลย มันเห็นไหมมันจะขึ้นสีเขียวขึ้นมา มันบอกว่า error solution constant open side มีด้านที่ยังเปิดอยู่ this must be closed to validate the solution จะต้องปิดมันให้หน่อย ถ้าอยากจะต้องการเช็คอีกทีก็ใช้ validate อีกทีนะ แสดงว่าเรายังปิดอยู่เรายังเปิดอยู่ใช่ไหมคะ มันขึ้นสีเขียว หรือจะพิมพ์คำสั่ง navo ก็ได้เนี่ย พิมพ์ว่า navo ก็ได้มันก็ขึ้นเหมือนกัน navo ก็คือไอ้นั่นแหละ validation นะคะเดี๋ยวเราลองปิดดูก่อน เราลองปิด segment อันนี้ดูก่อน ปิดทั้งสอง ปิดหัวปิดท้ายดูว่า เราค่อยไปเช็ค validation ดูว่ามันยังขึ้นอยู่ไหมว่าเราปิดหมดหรือยัง โอเค กด solid เหมือนเดิม triangulate ไป inside segment เมื่อกี้เราเลือกหมายเลข3เนาะ ใส่ให้ตรงกันนะคะ ไม่งั้นมันจะคนละสี เลือกฝั่งนู้นก่อนเห็นไหนก็กดเห็นแล้ว กดเลย โอเค ปิดตูดแล้ว อันนี้ก็ปิดหัวมัน ฝั่งนี้ โอเค ปิดเรียบร้อย กด ESC ออก ลองหมุนดู เราคิดว่ามันปิดแล้วใช่ไหม มันก็ปิดแล้วแหละ ใช่ แต่ในกรณีที่ถ้าเราทำ solid model ที่มันมีความหลากหลายรูปร่างมันแบบเอียงตามชั้นหินจริง ๆ ที่ว่ามันอาจจะแบบมีความยึกยึกยักยักเป็นตัวแบบรูปร่างที่มันแปลกไปกว่านี้อ่ะ มันก็จะยุ่งยากขึ้นแล้ว เราจะต้องใช้คำสั่ง validation เนี่ยเช็คดูว่าเราปิดครบหรือยัง solid model ที่เราจะทำเนี่ยมันปิดครบทั้งหัวทั้งท้ายปิดตลอดของมันหรือยังอ่ะนี้เราพิมพ์ navo navo ดูว่าปิดยัง มันจะขึ้นทวนอีกที ก็กด apply เลย โอเค มันก็ขึ้นว่า isolation successfully validate แสดงว่า โอเค คุณปิดแล้วสำเร็จแล้ว คุณปิดทั้งหมดขึ้นหมดแล้ว อันนี้เคนี้ก็ใช้ได้แล้ว อันนี้คือเป็นชั้นของถ่านหินนะคะ ที่เราทำ solid model มา เราอยากให้รู้ค่าว่า solid model อันนี้ของมันมีค่าเท่าไหร่ เราต้องกดตรงไหนนะ จะเช็ค report ออกมา อ่ะ ไป solid แล้วไป solid tool ไปดู report volume of solid มันก็จะขึ้นให้เรา save ไฟล์เป็นอะไร มันไม่ใช่ waste เนาะ มันเป็นถ่านหินก็ coal แล้วก็จะให้ save ออกมาเป็นไฟล์ .csv เหมือนอันเนี้ย อ่ะ ดูนะ แล้วกด apply ขึ้นมายัง โคอ่ะ ขึ้นมาแล้ว co.csv มันก็ขึ้นExcel ให้เราด้วย แล้วก็จะบอกปริมาตรว่า volume ของถ่านหินมีแค่นี้นะ นี่ แล้วก็จะมันเซฟไว้แล้วเราก็ปิดไปเลย ทีนี้เราก็อย่าลืมเซฟ DTM เซฟ string ของมันด้วย ก็ไปที่เดิม ไปที่เหมือนเดิมเลย กดไปที่ไฟล์ ไปที่เซฟ ไปตรง string หรือ DTM อ่ะ เราก็เซฟเป็นอะไรดี เป็น coal ชื่อเป็น coal เนาะ แล้วก็ DTM แล้วกด apply เลย เดี๋ยวมันก็จะเซฟเป็นไฟล์ string ให้ โอเค ปิดไปก่อน เดี๋ยวเราจะเซฟมันขึ้น มันก็จะแจ้งเตือนนี้ด้วยว่าโอเค คุณเซฟไฟล์ DTM แล้วก็ string successfully นะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะขึ้นในนี้ ลองเช็คดูก็ได้ว่าที่เราทำมามันขึ้นในนี้ไหม โอเค ครบ ทีนี้เดี๋ยวจะเซตreset กราฟิกก่อน กดนะคะ กด reset กราฟิก มันก็หายไปหมดเลย ลองเปิดที่เราทำขึ้นมาดู เอาลองเลือก string ดูก็ได้ ยังไม่เคยลาก string มาเลย string มันก็คือสองอันเนี้ย ก็คือแผ่นที่เราทำมาก่อนที่เราจะเชื่อม segment ด้วยการที่จะสร้าง solid model โอเค ปิดตามไป ลบไปเลยก็ได้อ่ะ กดลบ delete layer ลองลาก coal DTM มาในสีฟ้าเนาะทำเซตสีไหนไว้มันก็จะขึ้นสีนั้นนั่นแหละ นี่คือ coal ต่อมาเราทำอะไรไว้นะ เป็น waste up ของ DTM ด้านบนก็ต่อกัน ลากมานะ ลากแล้วปล่อย แล้วลองหมุนดู นี่ สวยเลย สีสวย ชั้น waste อยู่ข้างบน ชั้นถ่านหินอยู่ข้างล่าง อ่ะ ยังเหลืออีกชั้นหนึ่งที่เป็นชั้น waste ของถ่านหิน ไหนๆก็ทำแล้วทำให้หมดเลยเนาะ โอเค เคลียร์หน้าจอ อ่ะ ทวนเหมือนเดิม ไปที่ drill hole display drill hole เหมือนเดิม ตั้งค่าเหมือนเดิมตั้งแต่แรกเลยค่ะ เพื่อเราจะทำ เพื่อจะโชว์หลุมเจาะแล้วเราก็จะทำอันสุดท้ายที่มันเป็น waste ด้านล่างของถ่านหินนะคะ เหมือนเดิมเลือก collar hole ID collar ไปที่ hole ID อ่ะ อันนี้ไปไวไปไวหน่อยนะ เพราะเราไปหลายรอบแล้วตรงเนี้ยเราเปิดตั้งค่าตรงนี้หลายรอบแล้ว ที่โถ ที่โถอ่ะทำไปพร้อมกันก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าไปไว <laughs> อันแรกเราเลือกแต่ text style ใช่ไหมคะ ก็เป็น text style อ่ะ collar hole ID เลือกได้ตามนี้ อ่ะ แล้วก็ collar style ติเลือกเป็น hole ID ให้มันตรงกัน สัมพันธ์กันกับที่เราเลือกมาแต่แรก ก็ geology pattern เลือก litho litho ให้มันตรงกัน แล้วก็ไป label label ที่เราจะแสดงก็เลือก litho เหมือนเดิม ต้องการให้มันแสดงค่าของ litho อย่างเดียว กราฟไม่มีไม่ต้องเพิ่มอะไร depth marker โอเค ติ๊ก เอาค่าตามที่มันเซตไว้แล้ว reference depth ไม่ต้อง โอเค ถ้าเราเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กด apply มันก็จะถามอีกครั้ง เราก็ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรออกมา แล้วก็กด apply ก็ได้เหมือนเดิม ได้หลุมเจาะอันเดิมที่เราทำไว้นั่นแหละ ทีนี้เราก็มาทำซ้ำคำสั่งเดิมเลย ทำหลายๆรอบค่ะจะได้เก่ง เปล่ามันมีหลายชั้น <laughs> แล้วก็เลือกเปลี่ยนนะ อย่าลืมให้มันเป็น snap point ก่อนนะ ไม่งั้นมันจะไปจุดตรงตำแหน่งที่มันไม่ใช่จุดที่เราเลือก อ่ะ เลือก create point เอาเลือกด้านล่างเนาะเราทำฝั่งนี้ก่อนทำฝั่งไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ ลองคลิกตามดู เลือกเส้นนี้ อ่ะ เราก็มาอันนี้ แล้วก็มาอันนี้มันจะเล็กมากเลยนะ สังเกตดีๆ กดอันนี้ กดหัวกดท้ายอ่ะ ซูมออก ซูมเข้าไป ค่อยๆทำไปนะคะ ถ้ามันเร็วก็ stop คลิปแล้วก็ดูเอาค่อยๆทำค่ะ ไม่ต้องรีบ โปรแกรมมันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยบางที เราเลื่อนหน้าจอเนี้ยมันยังกึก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 มันยังไม่ทันตามใจเราเลย ค่อยๆไปก็กด อ่ะ แล้วเหลือสุดท้ายก็เป็น close segment มัน โอเค เสร็จไปหนึ่ง แล้วก็ไป เลือก create point แล้วก็ไปเลือก waste ใต้โคอีกฝั่งหนึ่ง กดไป เนาะไม่หมุนให้มันดีมันก็ดูมั่วๆหน่อย กด R กดให้หมด ก็เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วนะอันเนี้ย ก็เลือกตรงนี้ อย่าสับสนเส้นนะ ควรหมุนทิศทางดูให้ดีๆก่อนค่ะว่า อ่ะตำแหน่งนี้เหมาะสมที่จะลากเส้นจะได้ดูไม่งงนะคะ เหลืออีกฝั่งตรงนี้นี่ก็ไป เหลือฝั่งตรงนี้ก็คือปิด close segment โอเคได้แล้ว กด ESC ยกเลิกคำสั่ง โอเคได้แบบนี้แล้วก็ไปที่ solid เหมือนเดิม แต่ triangulate between segment มันถามเหมือนเดิมจะเอาเป็นสีอะไรด้วย เลือกอ่ะเรียงเลยสี ดูซิหมายเลข4จะสีอะไร บอกว่า select a point on the first segment กดคลิกหนึ่งและแล้วก็เหลือ the next segment อ่ะ โอเค เป็นสีเขียวนี่เอง ได้แล้วโอเค เปิดหัวเปิดท้ายอยู่เนาะ แล้วก็ปิดตูดปิดท้ายกันเลย ใช้ solid triangulate เหมือนเดิม แล้วก็เลือก inside a segment ก็จะขึ้นสีเดิมไหม เอาให้มันตรงกันนะคะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวงง เลือก อันนี้ หัวแล้ว อ่ะ ESC เอาก่อน หมุน ESC แล้วก็หมุนไปอีกฝั่งเพื่อที่จะปิด เราปิดยังเราปิดแล้วเหรอ แม่ปิดแล้วอ่ะ อ่ะ เช็คพิมพ์นาโวดูดิว่า ไหนๆก็รู้เครื่องมือละ เล่นมันหน่อย นาโวดูดิมันปิดให้ไหม ฟังก์ชัน อ๋อ พิมพ์ผิด อ่ะ นาโว นาโวไม่มีตัวสัญลักษณ์ กด apply โอเค ไอ solid อันนี้เราปิดครบทุกอันแล้วนะคะ ก็ได้แล้ว ไอ้นี่ก็ครบแล้ว ให้มันแสดงค่าหน่อยว่า volume เท่าไหร่ ไปที่ solid ไป solid tool แล้วก็ไปที่ report volume of solid คลิกเลย มันก็จะขึ้นให้เราเซฟไฟล์ แล้วก็พิมพ์เป็น waste w a s t e waste down แล้วแต่เราจะเซฟเป็นอะไรก็ได้ เอาให้เราเข้าใจง่ายว่าเราจะเปิดดูว่าอันนี้คือฐานหินนะ คือเป็น waste ด้านบนด้านล่างนะคะ แล้วก็กด apply มาดิขึ้นให้ยัง อ่ะแต่ไฟล์มาแล้วอ่ะ ขึ้นมาแล้ว แสดงว่ามีอยู่830,000กว่า volume มันปิดไป มัน save ให้แล้วแหละ ถ้าเรากดไปปุ๊บมันก็จะ save ให้อัตโนมัติ อยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้เราไปนะ wait down อ่ะ ทีนี้เราเหลือ save DTM หรือ string ของมันแล้วก็ไปที่เหมือนเดิม ไปที่ไฟล์ save string หรือ DTM ก็ตั้งเหมือนเดิม เพื่อให้ง่ายในการเปิดขึ้นมาดู Place down apply โอเค มาให้หมดแล้วทั้ง DTM แล้วก็ string นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนการสร้าง solid model ก่อนที่เราจะไปใช้ทำกับ block model แต่ block model เราจะไม่ได้เอ่ยถึงค่ะ เพราะว่ามันจะมีหลายขั้นตอนมากกว่านี้ อ่ะ ก็จะทำแค่นี้พอให้รู้คร่าวๆว่า โอเค block model เราทำแบบนี้ เอ๊ะ solid model เราทำแบบนี้นะเป็นขั้นตอนที่เราจะสามารถหาปริมาตรให้รู้อย่างคร่าวๆได้ว่าจะมีแร่ มีหินประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครอยากลองเปิด DTM string ที่เราทำไว้เมื่อกี้ดูก็ reset หน้าจอแล้วก็ลากไฟล์มาปล่อย แล้วก็เปิดดูในกราฟิกดูว่ามันเป็นยังไงได้เลยนะคะ แล้วแต่เราจะนั่งดูว่าโอเคมันสวยไหมไม่สวยก็ทำใหม่อยากได้สีอื่นก็ลองฝึกทำดูมันจะได้ทำหลายๆรอบ จะได้คุ้นกับเครื่องมืออันนี้ด้วยค่ะ